ทำไมกระโดดทำไม
<laughs> ข้ามหินไง
อ๋อมันให้ไปส่งแน่เลย
อุ้ยลา มีลาด้วย ลามาลีลา เอาแล้ว อุ้ยชุดก็ดูดีนี่หว่า แต่งตัวภูมิฐานนั่นน่ะ ไป ขึ้นมา เฮ้ย โอเค ขอโทษ ขอโทษ กูขอโทษ
มันหนีไปแล้ว
นี่ไง นี่ไงเพิ่ม
อะไร
กูแค่จับมันลงไปเฉยๆ เอ้า อีนี่นี่ งั้นกูขอโดแล้วกันนะ
ม้าผมไม่ไหวแล้วอะ
ต้องเปลี่ยนแล้วล่ะ
สตามิน่าสีแดงหมดแล้ว
นี่ไงอีดอกท้องไอ้สัตว์ กูขอโทษได้ปะล่ะ ฮะ แต่งตุ๊กก็สวยนี่ หยาบคาย ขอโทษทีนะ และกูก็ขี่ลาของไอ้นั่นมา
แรงปะ
เฮ้ย เร็วอยู่นะ ทำมาเล่นไป
ตายตายไปซะ
<laughs> อย่าแกล้งน้อง ใกล้ถึงบ้านแล้ว แล้วดูคือขี่ลา <laughs> โคตรน่ารัก
หรือแม่งเร็วที่หาย
เออ เร็วเร็วนะ เร็ว ทำมาเล่นไปเชี่ย
แต่ผมก็สนุกดีวิ่งไล่เนี่ย
<laughs> เอาวิ่งเร็วๆสิกัปตัน ช้าจังวะ
ใช่
เออ กูมีลา
ในมือผมรักเว้ยมือผม ขดเป็นงูเลยเมื่อกี้
ฮะ ขี่ไปดิ ขี่ไป อย่า ไอสัตว์ล่วงแล้ว เรียบร้อย กระจอกว่ะ แค่นี้เอง 3 นัด โอ้ยดาวเดียว ถ้า3ดาวนั้นจะตัวใหญ่ขนาดไหนวะเนี่ย โอ้โห พอถอดออกมาแม่ง ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้แม่งผ้าห่มดีๆนี่เอง โอ้ได้เคี้ยวด้วย นี่เนื้อ3ถือว่าเยอะอยู่ ผมมาถึงแล้วนะ
กำลังไป
เชี่ยเนื้อหมี เอ้ยหนังหมี บะเอ็กอะคุณ จังบะเอ็ก
So you're Horley's proteges, huh?
ไอ้การเกน ชินจะแจก
He sent word you was decent.
เพชร 200เพชร
I hope so.
อ่ะฮะ
This land is full of scum. Spend most of my time thinking they're
3 วัน 4 วัน
สคริปต์แล้วนะ
better off left to it.
800 เพชร
Real good uns. Hard pure gold.
เดี๋ยวผมจะลองรับแล้วก็กาชาเหม็นๆสักทีหนึ่ง
จัดไป เฮ้ย หนังกู เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไปสิว่าจะเดินทำไมเหรอวะ
เฮ้ย
When I left him, it looked promising, but
ปะ พร้อมแล้ว
y'all know a trail can go cold in a heartbeat.
เออแม่งลืมไปเลย เพิ่ม <laughs> กูลืมซื้อกระสุน
Particularly if the one you're tracking don't want to get tracked.
ถ้า รู้ว่าเราเกมไม่ซื้อขนาดนี้
Fortunately for us, signs point to Mr. Alfredo Montez not caring one fart for who is on his trail.
คนไม่ยอม ซื้ออ่ะ
ก็โอ้โห
Men been coming up from
มันลืมแวะดิลืม
Europe, something like that. Get 'em off your horses if you do.
ทำไมม้ากูจะ speed อย่างเดียวเลยวะเนี่ย เดินไปเพื่อนเขาเลย
เอ้าแล้วมาแม่งไปโหม่งต้นไม้
อะไรของคุณเนี่ย
<laughs>
อะไรของคุณครับกัปตัน
ม้า มันเลี้ยวแล้วไปโหม่งต้นไม้ของมันเอง ไม่ได้บังคับด้วย
ม้าเอ๋ย
Now, I cannot be seen to get too close to any of this,
ถึงแล้วถึงแล้ว อยู่คุณก็เลี้ยวเฉย
causing a crime or
เออ
whatever the damn law is.
กดชิป อยู่ดีๆแม่งเลี้ยวของแม่งแล้วไปชนต้นไม้ ตาย
The thing is,
คอนเทนต์อะไร เงี้ย
well, anyway, here's Lee.
รั่วเกิน
Fellow we supposed to meet. Hello, Tom.
ชิปละ
ใส่คลิปละ
Follow me. We're going
ฮะ
ม้าน่า
up into the
ให้ตามเหรอ
จะเป็นบ้า
ไปทำอะไรวะ
Bring bows if you got 'em, or anything won't scare the birds out of the trees.
เราเตรียมเปืนไว้เผื่อไว้ก่อนแล้วกัน
I told Marshal Davies.
โอ้ยสว่างจ้าเลย
Montez knows we're coming, I'm sure, but he won't know when.
งั้นก็ สว่างแบบคูณ สอง สว่างแบบคูณ สอง
Hang on to that small advantage as long as we can. Stay low.
ไอเชียเขาย่องเราเปิดไฟ
ทำตาม ตามทำตาม
รู้ทำตามแต่ไฟไม่สว่างจ้าเลยคุณ
Up ahead,
เก็บดีกว่าไหมเพื่อความเนียน
dead Lobos. We take 'em here or let 'em pass.
เก็บไว้เก็บไว้
มันให้ยิง
I don't mind leaving 'em, as long as they
อะไรสักอย่าง
ยิงเหรอแต่ไม่
แล้วมันไม่ ธนูมาแล้วจะยิงไง
มันเอาลูกดอก
If we leave 'em, they'll probably circle back to the main camp.
ธนูมาแต่เราไม่มีเนี่ยนะ
So it's take 'em now or take 'em later.
ไหนวะ มองไม่เห็น
แล้วมันเช้าแล้วนะ ข้างหน้าข้างหน้า เห็นไหม มาแล้วมาแล้ว
เอาเลยเอาเลยคุณเอาเลยผมไม่เห็น
จัดไป
You let them know we're here. There's only one thing. Wrap this up. Marshal Davies told me I'd be guided to see.
เรียบร้อย อุ้ยศพกระเด็น <laughs> ขอรู้หน่อยครับ
ไม่มีปืนให้สลับเหรอวะ อะไรมันมีลูกแต่เราไม่มีธนู
ขอกระสุน ใช่
ยังก็ว่ายังก็ว่า
แต่ธนูมันก็น่าซื้ออยู่นะคุณมาสเตลอะ
เออแต่ว่ามันยิงยาก
ต้องลองฝึก
Back and forth. Camp could well be.
ตามลีอ่ะ โอเค
เร็วๆเหอะ
เขามีธนูแต่เรามีปืน <laughs> วีเป็ดหน้าย่ำอะ เฮ้ยต้นไอ้นี่
เต็มดีกว่าไหม
คุณเก็บไว้ได้นี่มาเก็บก่อนคนละต้นมา
Two men. Bring them down.
ให้มันเก็บได้เหมือนกัน
เก็บดิ ได้ด้วยกันหมดเหรอ ถอนไม่ให้หมดอ่ะ <laughs> เขากำลังซีเรียสกันอยู่ไอ้เชี่ยเราถอน นี่ตรงนี้ก็มี กินได้อะกินได้อะ เราสามารถของมาเก็บ
ไม่สนใจมาฝาก
<laughs> บอกว่า แดกแม่งเลยอ้ำแดกทั้งใบ ถอนทั้งวันเลยนะ ถอนทั้งวัน น่าจะหมดละ คอยสังเกต อ่ะหมดแล้วปะ ไปกลับเข้าที่ต่อ
Let's go กลับไปที่ภารกิจต่อ
ไอ้ดูเปิดหน้าแม่งสั่น
เปิดตัวมาเขามา
มันให้เทคดาวอ่ะคุณ
stealth stealth ไง
จัดไป
ไม่ยิงแต่เราจะฆ่าเราจะใช้มีด
จัดไป
ผมซ้ายคนตัวขวา
ได้ มันกดอะไรวะ
ไปคลิกซ้ายเลย
ใส่เลยอ่ะ1 2 3
No, none of.
นี่อ่ะปาดอย่างนี้เลย
<laughs>
นี่ เฮ้ยเชี่ยมันยิง <laughs> stealth แตก
แย่แล้วแย่แล้ว
มัน mark ได้ไหมเนี่ยว่าตรงไหน พวกอินเดียเนี่ยมั้ย หรือว่าพวกเม็กซิโกวะแม่งแต่ดูจากหน้าเม็กซิโกแน่นอน อินเดียน่าจะไม่ใช่ อินเดียเขาต้องเป็นเผ่าไปเลย
นี่ยืนปั๊มแม่งข้างๆเลยอะ
We should stay together.
ตามลีต่อปะ
Let's stick together now.
ลีช้า ยิงแม่ง
ลีไม่ช่วยเลยดีกว่าไอ้สัส
มันยิงมั่งไหมเนี่ยไอ้เวน เปลืองกระสุน
แม่งมีแต่คอสโบว์ ธนู
เอ้ยเราอุตส่าห์ stealth
เสีย สุดท้ายก็แตก
ดูเตลแตก
เฮ้ยเสียงหมา หมาป่าคุณ
มีคนสามคนว่ะ
มันย่องเราก็ย่องตามไป
เฮ้ยผมเดินเลย
โคตรสวย stealth ใหม่ stealth ใหม่
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ เนี่ยไอ้นั่นซ้ายไอ้นั่นขวา มันก็ต้องนี่อยู่แล้ว
ได้เอามามา
อ่ะคุณซ้ายผมขวานะคุณต้องเข้าก่อนผมอ่ะแล้วผมก็ค่อยเข้าตาม
เออ ไม่คุณต้องเข้าห้องเข้าห้องกับผม
อ่ะเอามา1 2 3 สัตว์ก็ว่าวอยู่ดิ
เดี๋ยวจะยิง ไม่
นี่ไอ้นั่นต่อ
อ๋อกดเมาส์กลางครับกดเล็งแล้วกดเมาส์กลาง
เหรอ
เดดายอ่ะ
อ๋อกดเล็งกดเมาส์กลางเยี่ยม นี่อะแทงแม่งกูไม่ใช้
ก็ต้องโดนมีด
ปืนด้วย
ตัวสุดท้ายมันต้องโดน ข้ามาแล้วไอ้หนุ่ม อย่า
เออใช้ได้แล้วขอบคุณมาก <laughs> ทำไมมันใช้ไม่ได้ตอนเล่นตอนนั้นวะ
เอส
มันงั้นก็ฆ่าเกลี้ยงไปหมดแล้วนะ
เอส เอส
มันตายยังนะน่าจะเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปขโมยหมวกเขาอีก
เอส
พอแล้ว
เอส
แตกแล้ว
เฮ้ยเรามาทำ challenge ดีกว่าแบบเอามีอะไรฆ่ามันทุกคนเลย
เออจัดไป คอนเทนต์อีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่แม่ง stealth แม่งไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยสัส คุยเลย
แม่งไม่ช่วยเราเลย เอ้ยข้างหน้าสองตัว
ไอ้ตอนนั้นกูทิ้งศพกันกูแบกมาทำไมไม่ได้
เห็นปะ สี่ตัว ตัว
ตัวไหนใกล้กว่า
เอาใกล้ๆก่อน
เดี๋ยวตามก่อน ใจเย็นรอก่อน <coughs> เชี่ยมีดมาล่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วมันหันหลังอะ
เดินว่ะ
ได้อยู่โอ้ยตัวเดิน
มันเดินมัน
เอาตัวเดินดีกว่าไหม
ยัดระเบิดแม่งเลย
เฮ้ยเอาเหรอนายบอกจะมีดนะ
มีดนะ
<laughs> มีดก็มีด
แต่เราต้องฆ่าตัวสองตัวล่างนี่ก่อน
ได้ มันน่าจะไม่เห็นนะให้มันเดินผ่านก่อน โอเคได้โอกาสแล้ว
เนี่ยซ้ายขวาเลยเดี๋ยวผมเอาขวาคนซ้าย
อ่ะเอามา เรียบร้อยปาด
เอาลุกดิ เออ
<laughs>
ไอ้มีดเอามีดเป็นไรเทงมัน
เฮ้ยมันเห็นแล้ว
อย่า นี่ไงผมใช้มีดฆ่าทุกคน
ไอ้นั่นมันไปไหนคนหนึ่งวะไอ้สัสอย่างเงี้ยไวเหี้ยเท่
จุ๊บ เนี่ย
ลุมไหนสัส ไอ้เหี้ย
คอนเทนต์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันได้ XP มีดด้วยเหรอเมื่อกี้
เออเราทำเป็นนักฆ่าไง assassin เหรอ เอ้ย
ไฟมันเปลววะ
มั่วเลยวะ
ไอ้นั่นกำลังยังบวกกันอยู่เลยไอ้เงี้ย
หมา
เอาตายห่าไปแล้วว่ะเอาไอ้เชี่ย
นี่
คนไหนคนไหนก็ไม่อะผากนะครับรออะไรล่ะชัด นี่ไง
ยอมมาทำใครซื้อไอ้เปรต
สดมือสเตลแบงเลย
Hill.
แดกไอ้ละ
มั่วจริงเราเนี่ย
งำ เออ มันเกินบางที yes ไปต่อ
เนี่ยแหละผลของการถอดรองเท้าไงของผมอ่ะ
<laughs> เสียงเงียบจัด เฮ้ยโอ้โหต้นนี้ก็เก็บครับหล่อเลยอ่ะ คนละต้นไป เฮ้ยมี3อ่ะ แดกมาสักอันไหมเนี่ย เอาไปทำสมุนไพรได้คุณ
เอ้ยมันให้ยิงว่ะรอบเนี้ย
เหรอ
เพราะว่ามันบอกว่าต้องรอมันผ่าน
โอ้ยแต่ละ ผ่านด้วยนะ งั้นก็ต้องยิงอะไรจริงๆแล้วล่ะ
จบเลยแผนการใช้มีดกระโดดแทง
มาละ
You're dead!
<coughs> เฮ้ยรีบยิงจัด ไป เคลียร์ เดี๋ยวไปเมตต่อส่วนแม่งก็เหลือหล่อจริงๆ
แล้วมันจะไปถึงไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ พาไปเรื่อยเลยเว้ย
พื้นเนี่ย อะไรวิ่งแซงด้วย
There was a fair layering of tracks there. Each shortening means the riders was slowing down. They is almost where they was going.
ชิวไปไหนวะ
And so,
<coughs>
come on.
เร็วๆสิวะ นำกันหมดแล้วเนี่ย
ชีวิตมันช้ามากเลยข้างหน้าสองตัว
เออ โอเค
ไปภารกิจเดิม
ไปวิ่งไอ้ขวางตัดหน้า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นี่ไง
ต้นไม้กระแทกหน้า
อุ้ยมันต่อยกู มันสวนอะเฮ้ย นี่แทงแม่งเลยกูบอตะบ้านแป้งกัน โอ้ยเจ็บนา
มีอีกตัวสุดท้าย
ไปไหนล่ะอีดอกท้อง
ไปไหน
นี่อ่ะ นี่อ่ะนี่อ่ะ
Come on.
มันดีวะ
ฝันจัด
ไอ้นี่ก็ไม่ช่วยเลยวิ่งจูดวิ่งจูดเดี๋ยวเติมยาก่อน อันไหนเลือดวะนี่แน่ ปล่อยสดชื่นอ่ะ
อุ้ยอันนี้เยอะว่ะรอบนี้เยอะ รอบนี้คงต้องยิง
ได้
เอ้ยลอง stealth ดิ
อยากกินเนื้อกัน stealth เหรอ จัดไป มันก็ห่างๆอะพอได้แหละ เฮ้ยมันเห็นแล้วไอ้เปิ้ม
มันอะไรเออ
โอ้ย อุ้ยกินไม่ได้ <laughs> เยอะจัด
ถูคอฟดูดิคอฟ
อะไรวะเนี่ย
ดูใน map ดิ ดูใน map ดิ เป็นร้อย
เห็นแล้ว มันเยอะจังวะ stealth ป่ะล่ะโหแม่งชุบไม่ได้วะแม่งโล่งจัดเลยเชี่ย อ๋อ ต้องรอมัน regen อ่ะ พอมันจะแม่นก็แม่นแตกเลย โอ้โหไทม์ไลท์หมดแล้ว <laughs> ต้องใช้ประหยัดแล้วคุณ
เฮ้ยผมมี
สไตล์
กระสุนเดียวเดี๋ยวผมยิงเอง
อุ้ยโอ้โหแม่งยิงสวนมาวะ เมื่อกี้มีเนื้อทำไมไม่กินแดกเนื้อวะ ใหญ่ รอมันมาหาเราดีกว่าไหมเนี่ย
ไม่เลยมันให้ยิงเรื่อย
กระสุนนี่ก็ไม่พอจริงๆ ต้องใช้เดดอายแล้วเหรออย่างไร แต่กระสุนไม่พอ
ๆไม่ใช้ได้แล้วยังไงต่อยังไม่รู้เลย
ก็เล็งไล่เล็งหัว
ไม่จริงๆมันต้อง mark เลย
mark ได้เหรอ มันไม่ขึ้น mark ให้วะ เราต้องกดแท็กด้วยวะกด Q อ่ะใช่ไหมวะเดี๋ยวลองดู
ลองเลย
เดี๋ยวดูก่อน ส่วนมากมันก็เป็น cover อะ ยังไงวะ กระสุนหมดแล้วน้องๆยังใช้ไม่เป็นเลยไหม หรือมันต้องอัพ skill ด้วยวะ ข้างๆลืมดูเลย จับแม่งเลยมั้ยเนี่ยจับไม่ได้อีก สวยคนกระสุนแม่งหมดพอดีเลย หน้านายสวยดีนี่นะ รู้ได้ไหม ไอ้รู้ไม่ได้
บอกผมบักว่ะ
You know what? All we need is the bastard's head. Come here.
มันปอกง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ
เดือดจังวะ
Okay.
เดือดจังวะแต่ใช้ธนูยิงอะนะแล้วไม่ช่วยหาเลยเลย
คุยเถอะ กูให้เลยว่า fuck you <laughs> ไอ้สัส
Here they don't need.
อันนี้ทำอะไรเนี่ย
ขโมยม้า
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม เราก็เน้นสีสวยๆไปเลย นี่ไงโอ้นี่ขาวก็สวยดำก็สวย โอ้ นี่ดำแดงเอาดำขาวแล้วกันตัดสีดิ
We're going back to Manzanita.
ปะ
I got a head to give to the marshal.
Two Face เฉียเรา กดมาเยอะขนาดนี้แม่ง <laughs> ต้องมาใส่กระสุนแล้ววะแม่งไม่ได้ละ เฮ้ยอย่าเบียดสิ เอาไอ้สัตว์เบียดกันไป ค่อยๆไปลูก แม่งก็ไม่รีบเลยนะไอ้เวร
ชีวิตมันชิลมาก
Look out, right hard.
ชิวดิ เฮ้ยคนอีกแล้วไอ้สัตว์แต่ไม่มีกระสุนแล้วไอ้เวเลย กูเอาหมัดไปต่อยดีกว่าไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็ใช้แต่ลูกดอกไอ้เว
ที่ชาวบ้าน
วิถีชาวบ้านจ้ะ
Stay with.
ไม่มีกระสุนแล้ว
We're gonna make it to Manzanita.
เฮ้ยข้างๆ เดี๋ยวเจอกูตก
กระสุนก็หมดไปอุ้ยชนต้นไม้
เอาคุณ ทำอะไรครับเนี่ย Where you come from
เอื้อ
นั่นไงจบเลย
โดนลูกปืนอีกอะ
ไงไปซิไปซิเดินไป มีในลูก6เม็ด
Let's go.
Let's go ไปดิ Let's go เนี่ย
Okay, die.
ตายไปซะไอเวน
เป้าขยับอะมันยิงยาก
แล้วยิงแบบยิงหลัง ม้าได้เวน
It's best we stick together. We're gonna make it to Manzanita.
ผมจะใช้อย่างประหยัดแล้วกัน เหลือแค่4 เมตรแล้วสุดท้าย ค่อยๆขี่ไปดีกว่า โอ้ยมา กด C ได้นะกด C แล้วก็ดูข้างหลัง น่าจะง่าย น่าจะหายเลย แล้วคุณมาเบียดอะไรข้างๆมาเนี่ย
มันขับเอง ผมไม่ได้เป็นคนขับ ผมกดที่ขวาอย่างเดียวแล้วมันก็ วิ่งของมันเอง
They trailing on. They'll stop when they see the settlement. And if they don't, they'll meet the marshal.
ลองกด V ดิคุณ แม่งอย่างกับภาพยนตร์
แค่นี้ไง first person เลย
We're clear. It's just around the bend.
อะไร
เล่นแม่ง first person เนี่ยมา
เดินไปไหนแล้ววะไอเวส <laughs> หมดแล้วนะกูเหลือ3ลูกแล้ว
ไม่รู้จักการเล็ง scope เหรอวะไอ้คาวบอยยุคเนี่ย
<laughs> น่าจะถึงแล้วเหรอมั้ง โอเค กลับมาที่บ้านแล้ว
Well, how do you get on?
โอ้ย
Just fine.
นายอำเภอ
Well,
แล้วอยู่ทำหาอะไรไม่มาช่วยวะ
Here.
แม่งเอ้ย
Here's the thing.
นั่นสิเนี่ยได้หัวมาแล้ว สรุปมันก็ลากค่าหัวฉันได้ฮะ
หัวปลาดุกวะ แม่งโคตรเวอร์อะกระดูกแม่งไม่น่าแบบบางขนาดนั้นอะ
เออมันชักชักชักไอ้สัสตัดจากกระกล้วยเหี้ย
เออตายกับกู
มีดแม่งคมไปไหนวะเนี่ยมึงจากทำมาจากอะไร
เออ มีโคมัตสึเหรอ โทริโกะ